เกิด เกิดสิ่งบ่คาดคิด
เย็นลงจะมีอุบัติเหตุ
โอ้ย
เก็บอันนั้นไว้เด้อเพื่อ souvenir เจ้า
เออก็ว่าอุบัติเหตุ
จะมาเล่าเป็น souvenir souvenir
ก็เป็นอุบัติเหตุแท้ตัว
Yeah.
เกิดสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นเลย
เก็บไว้เก็บไว้อ่ะ
เนี่ย เกิดสิ่งอุบัติเหตุ
พี่น้องเอ้ยเหยียบ
จะได้หนะค่ะสมิ
ประมาณ บัก
ตามชุดหกพันเลย
บัก
ฮะ
หกตามสุดหกสิบพัน
โอ้
นี่ครับพี่น้องเอ้ย ลุงไปเห็นจอดที่ตลาดเนาะ มันน่าจะเป็นประแจนะ ลุง เป็นประแจน่ะ
เออกระแจ wrench นะ
ประแจหกเหลี่ยมอ่ะ
Allen Wrench.
Yeah. Allen key ก็คือ
Yeah, Allen key.
เทื่อที่สองอยู่ลาวเด้เทื่อแรกอยู่เวียง
แล้วเจ้าเปิดอันนั้นเจ้าไปเฮ็ดผู้เพิ่นวินหัวเห็นบ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้เบิ่งเจ้าเห็นบ่
เนาะ
เพิ่นวินหัวแล้ว
ผู้ผู้ว่าเหตุพระอยู่ตึอยู่หน้ารถวิ่นหัว ตาบยางอยู่ทางที่เนาะเขาเจ้าเอิ้นตาบยางบ้านเฮาเอิ้นปะยางเนาะ ทางที่เอิ้นปะตาบนะครับ
It just
ยางมันก็ใกล้สิเปลี่ยนแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่า
I did a
มันรู้สึกว่ามันร้อนล่ะ
for temporary
ปีใหม่นะครับสิเปลี่ยนยางไล่ระบบแอร์ใหม่ครับเพราะว่ารถผมมันร้อน ฮะนำหาร้านยางหลายร้านแล้วเนาะ มาพ้อร้าน เข้าเลิกเลยเนาะ สุดเลย
Yeah, clean.
อู้ จนจำ
เอาไว้เอ๊ะเอาไปที่เลย
สร้างที่เอาไปใส่ต่อบ่น่ะ <laughs> อืม โอ้โหเลย มันก็เห็นเขาวิธีเขาปะเนาะพี่น้อง เพราะว่า ปะเทื่อแรกอยู่เวียงอะ หมู่เอาไปเฮ็ดให้เนาะ อันนี้เอามาเฮ็ดเองนะครับ เทื่อที่สองนะครับ ตั้งแต่ซื้อรถมา ที่ได้ปะยางเนาะ เทื่อแรกหมู่เอาไปปะให้อยู่เวียง เทื่อนี้มามาปะเอาเอง เพิ่งมันก็เห็นวิธีการเขาเฮ็ดเนาะ รูใหญ่ เขาเจ้าก็มีแนวอัดนะพี่น้อง หลายคนก็จะรู้อยู่เนาะ
Motorcycle off fall off. They don't want to cut the guy in. You know that like yeah, job like work. Yeah. I didn't go to see. I uh,
เขาเป็นหมอเรื่อง
Because uh, tire changes from the tires on the tire on tire uh,
เกิดอุบัติเหตุแล้วพ่อแม่พี่น้องเกิดอุบัติเหตุแล้ว
<laughs> มากับลุงกับป้านี่หมานหมาน
โอ้ยเสียเลยสองเสือเลย
สองเทื่อละเด้อสองเทื่อละเด้อ
<laughs> หมานหมานเด้
บ่แม่นกงเดียวนี่
กงเดียวกันเหรอ
คงฟังคนละฟังครบเลย
อันนี้เหลืออีกสองกงบัดนี้
โอ้ย <laughs> บ่เอาแล้ว ให้มันฮอดเซ่ซะ
อือฮึ อันมันหอดเซ่มันหอดอุบลพุ่นละบ่หอดบ่เซ่เนาะ
เออ เออให้มันฮอดอุบลก่อนซะ
เออ
ไอ้ยีน่ะจอดรถแล้วมันปิ่นมาเฮาเห็นน่ะ
อืม
อาจารย์น่ะอุ้ย
เออคันอยู่ลุมผู้เดียวเฮาบ่เห็นเลยเนาะ จะปิดจักโมงนี่ ปิดจักโมงอ่ะ
หาโมงหกโมง
ร้านอยู่หน้าร้านภูมิมาลีพี่น้อง
โอ้โห
เจริญการค้า แม่น้อย
ฟังกับไปพูด
โอ้ยหนูเลย
อยู่ใกล้ๆปอตอทอเนี่ยครับพี่น้อง ปอตอท แขวงอัตตปือเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงสี่โมงสี่สิบห้าแล้วเขาเจ้าก็สิปิดร้านแล้วเนาะ ปิดร้านห้าโมง เท่าใดวะ
หกสิบ
หกสิบ
เฮ้เฮ้
อ๋อขอบคุณครับ
เอาไปผิดลง
แต่ว่ามีแค่นั้นจะว่าเท่านั้น
หกสิบ
หกสิบดอล
หกสิบพัน
หกสิบดอลหาหาเจ็ดสิบ
อยู่บ้านพ่อคอย
อ๋อ
เนี่ยเออ
นี่นะ แค่นี้นะ
เออ
<laughs> พันกว่าเลยนะ
นกนก
เอาให้
เอาไข่
<laughs> ไปพี่น้องไปบาทนี่เฮา
เออเฮาบัดนี้
ไป
หาเลยไหม
<laughs> ไปหาเล็กไหมวะสัตว์ ครับพี่น้องหลังจากที่ไปปะยางมาเนาะ ค่าปะยางก็หกสิบพันป้าเลาให้ทิปอีกซาวพันเนาะถ้าหกสิบพันนี่ก็คิดเป็นเงินประมาณเรตเงินอยู่หกร้อยสามสิบตอนนี้ครับหกร้อยสามสิบ กีบต่อหนึ่งบาทเนาะ ก็จะเป็นเก้าสิบห้าบาทเก้าสิบหกบาทพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินไทย ค่าปะยางเก้าสิบหกบาท แต่ว่าตอนอยู่เวียงน่ะหมู่ไปปะให้แปดสิบพันเนาะ มันก็อยู่เมืองหลวง ก็น่าจะแพงกว่าล่ะ อันนี้มันอยู่ อ่า อีกแขวงหนึ่งเนาะ มันอยู่แขวงอัตตปือ ตอนนั้นก็อีกฝั่งคนละฝั่งนะครับ ตอนนั้นก็ฝั่งคนนั่งนะครับ ฝั่ง passenger ล้อหลังเนาะ ตอนนี้ก็ฝั่ง driver ล้อหน้าล้อหลังคือกันนะครับก็กลายเป็นว่าครบแล้วสองล้อ ล้อหลังเนาะ ค่าปะยางผมก็บ่รู้ว่าอยู่ไทยเท่าใดเนาะบ่รู้ว่าอยู่ไทยมันมันจักบาทเนาะราคาค่าปะยาง แต่ว่าผมว่าน่าจะสองร้อยนะบ่สองร้อยก็ร้อยห้าสิบนี่ล่ะ แต่ว่าอยู่ลาวก็สิราคาประมาณหกสิบพันถึงแปดสิบพันเนี่ยครับ แล้วแต่ อ่า แล้วแต่รูน้อยรูใหญ่เนาะ ผมก็เพิ่งเห็นการการปะยางแบบเต็มเต็มแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นเอาออกให้เบิ่งเนาะ แล้วเพิ่นก็ซ่อมให้เลย แต่ก่อนเทื่อแรกนั่นก็หมู่ไปซ่อมให้เนาะบ่ได้ไปเบิ่งเอง เอาจอดไว้แฟลตตำรวจ หมู่ก็เลยเอาไปปะให้เลยนะครับ มื้อมาก็หมู่ก็ไปรับเลยเนาะ ก็เลยบ่รู้ว่าเขาปะแนวใดนะครับพี่น้อง <sighs> มันก็ใกล้สิครบกำหนดการเปลี่ยนยางแล้วพี่น้อง รถผมเนี่ยมันก็หกปีแล้วเนาะ เปลี่ยนมาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้เทื่อสอง เทื่อเทื่อนี้ก็สิเป็นเทื่อ เอ้ย เทื่อนี้เทื่อเป็นเทื่อที่สองนะครับก็สิเป็นทั้งหมดสามสามอย่างเนาะ หนึ่งสองก็เป็นสามเทื่อที่สามเนาะ นั่นแหละพี่น้อง เอ้ย หาเงินเปลี่ยนยางรถอีกแล้ว ยางรถมันก็สึกเนาะ เพราะว่าใช้งานมันหลายนะครับ แม่นแท้อยู่ใช้งานอยู่ฝั่งลาวหลายคนก็จะรู้ดีนะครับ ว่าถนนเป็นแนวใดเนาะ ทางมันก็ยากแหน่จักหน่อยแล้วก็ยางมันก็สึกไวนะครับ มันตามอายุการใช้งานมันล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิได้ไปกินข้าวแลงแล้วครับพี่น้อง ไปตัดภาพมาแคมเซครับร้านอาหารแคมเซอู้
เขาเออที่เขา
เจ๊ประมาณ
ผมนึกว่าร้านอยู่เทิงนี่
คิดว่าที่อยากคือกัน
คิดว่าร้าน
นอนแพงเลยเนาะงามเลยเนาะ
ฟังคุณแม่นหยังครับนั่น
ทางเสขมาน เขาเจ้าเฮ็ดฟากนั่นก่อนเนาะ
แม่นของ
มันน้ำมันสอเด้
ของของทางทางนั้นมันมันบัดน้ำมาแล้วมันไปทางนั้นเลย
มันมันสอ
มันทังใส่หั่นเนาะ
มันมันทางใส่มันมันเลยเจือน
อ๋อ
มันเฮือนเขาอยู่แค่
เฮือนแพอิหยังนี่ กุหลาบ
อืม
เฮือนแพกุหลาบพี่น้องป๊าดวิว
เรียกแค่คุณล่ะ
โอ้ยคัน คันเมาเหล้านี่กินบ่ได้เลยเนาะ
ก็บ่ต้องเมา
ได้เด้หาวก็ให้จับ
ดึก
ปีนขึ้นมาซะ
ย่านเมาเหล้าซะบ่เออ
โอ้วิวดีแฮงพี่น้อง
โอ้ยจะเป็นซักลงเลยแท้ตัวแต่ว่า
I know บ่เฮ็ดอันนั้น
เออเนาะ
ให้น้ำไหลที่บ่
เออ
ไหลเพื่อไผ่กระลงมานี่แหละ
น้ำเซ่บ่ครับเนี่ย
แม่น้ำเซ่
อ๋อ
ชื่อหยังล่ะ
เซ
เซ
กะมาน
โคน
ชื่อขมัน
เซขมาน
เซกองเซขมาน
ชื่อของชื่อขมัน
เมือง แขวงอัตตปือนะครับ
โอ้เย่ก็เซ่ก็
อยู่ในเมือง
บ่มีไผไปอยู่อยู่ดอก
โอ้
That's a lot of blue paint.
Is that what it is?
ทางลงเนาะ โอ้วิวงามแฮงพี่น้อง
Oh, the river. This should have a handrail.
วิวสวยมาก
Oh, there's a house up in that hill.
อากาศเย็นดีเนาะป้า มานี่ ลมพัดโซยเลย
บอกถ้าสุกโลดจะมิสอันนี้
<laughs>
เอาได้วิวงามกว่าเพิ่น
บ้านนอกก็จริงอยู่แต่ว่า
เออแต่ว่ามันอยู่ในในพุ่นเด้อ
<laughs> โอ้พี่น้องเขาเจ้าหาปลาพุ่น
บอกบอกสุกโลด
ไปลงไปในแพครับ
ได้จักจอก
เสียกผูกปลาไว้บ่
น่าจะกินมีป่า ป่าผา แม่นมีปลาไฟ
เบิ่งเบิ่งได้บ่
เดี๋ยวนี้เขาเอาเขาในแล้วเขาก็ผูก
เพิ่นกินแล้ว
อ๋อ เอาใส่กระพุ้ยแล้ว
หน่อยเขาเวียดเอาไปแล้ว
ตัวใหญ่บ่
นาง นาง
มีมีแปดคนเนาะ
นู่นคนก็ได้
สี่ ไปนั่งนี่ก่อนอยู่ข้างนอกหันให้เขาย้ายอันนี้
อะไรห้า ปอกหก
เออเขาย้ายโต๊ะก็ได้
เก้า เก้าบ่ลุงอีเมียลุงอีได้อีก
เอากับเพิ่นก็นั่งโต๊ะ
ลุงอีสองน้อยกับปอกเมียเป็นสี่ไปเลยห้าเฮาสี่แล้วก็เก้า
อืม วิวสวยมาก วิวดีแฮงนะ
ที่ได้เนาะบ่มีหลายๆแน่เนาะแถวนี้
อือฮึ
อากาศก็ nice พอดีงาม
อากาศพอดีเลยนี่พี่น้อง
อือฮึ
สุดยอด สุดยอด
คือคือสิบ่เห็นสำรวจอันนั้นหาดนี่
ทางอิหยังนี่ อ่านว่าหยังนี่ อ่านบ่ออก
four thirty over there.
ที่ฝั่งเซกอง อ่านออกแต่หลัง ทั้ง ทั้งอิหยัง อ่านบ่ออก อ่านออกแต่ที่ฝั่งเซกอง ทั้ง มือ อิหยังล่ะ โอ๊ย กะอย่า อืมพี่น้องวิวโคตรดีเลย ลุงป้าเพิ่นพาพี่น้องเพิ่นมากินข้าวเนาะ มาแลงกินข้าวแลง มื้อเช้าเราสิเดินทางไปเล่างามครับพี่น้อง ใช้เส้นทาง อ่า เซกองนะครับ เซกองท่าแตงเล่างามนะครับ ไปเฮ็ดพาข้าวอยู่เล่างามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ จั่งสิท่าเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ ผมพามาเบิ่งบรรยากาศ ไอ้น้ำเซเมืองเซกองครับพี่น้อง ไปตาดยางรถ <laughs> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ